รายการมองไกล ประจำวันพุธที่ 20 มกราคม 2559 ในวันนี้ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางคืน ช่วงเช้าก็มีฝนโปรยปลาย ท่ามกลางความแห้งแล้งทั้งปวง ประเด็นแรกที่ผมจะเรียนกับท่านทั้งหลายก็คือกรณี การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช เมื่อวานนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัด หลังจากที่ทาง วัดปากน้ำภาษีเจริญ เขาเป็นคนได้กล่าวเชิญชวน ให้ทาง DSI เข้าไปตรวจสอบ รถหรู นี่เป็นคำพูด ของผู้ที่กล่าวหา สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับใครดูโทรทัศน์ข่าวสารต่างๆก็จะแลเห็นว่า รถหรูที่ว่านั้น อายุ 63 ปี เป็นรถที่แสดงไว้ ในพิพิธภัณฑ์ เป็นรถที่มีผู้บริจาค เพราะเนี่ยนะครับลูกศิษย์วัดปากน้ำเข้าไปเห็นว่ารถเนี่ย จอดที่อู่แห่งหนึ่ง ที่จังหวัดนครปฐม วัดอ้อน้อยนครปฐม หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลก็อดีตผู้ว่านครปฐม พี่น้องลองร้อยเรียงกันดูก็จะถึงบางอ้อเลยว่า ทำไมจึงมีความมั่นใจกันเหลือเกิน ว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องอย่างไรจะต้องเอาผิดให้ได้ คนภายนอกก็เข้าใจว่ารถหรูที่ว่า เป็นรถที่สมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์นั้น ท่านได้ใช้ ในการเดินทาง ข้อเท็จจริงก็คือว่าเป็นรถที่จอดไว้ เพื่อการศึกษาเช่นเดียวกับ ของโบราณอย่างอื่น และข่าวนี่นะครับ ตอนแรกก็มีความเข้าใจผิดดูเสมือนว่า รถเนี่ยนะครับที่ผิดกฎหมายกว่า 5,000 คันนั้นอยู่ที่วัดปากน้ำทั้งหมดยังไงอย่างนั้น เพราะการอธิบายข่าวพยายามจะเชื่อมโยง ให้เกิดจินตนาการในทางที่ชั่วร้าย คนบริจาคเขาก็อธิบายชัด ตัวแทนเนี่ยนะครับ ของวัดปากน้ำก็ได้อธิบายชัดและก็อธิบายอย่างตรงไปตรงมา ว่ารถเนี่ยนะครับที่จอดอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั้น คนที่บริจาคนี่นะครับเขาก็เห็นว่าเป็นโครงรถที่จอดอยู่ในอู่ ที่จังหวัดนครปฐม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยให้อู่เนี่ยนะครับเจรจาซื้อขายกัน อู่เองเนี่ยนะครับเขาก็ต้อง พูดได้ง่ายว่าต้องทำให้รถ สามารถเนี่ยนะครับ ใช้ได้เป็นรถจริงๆแม้ว่าจะเอามาแสดงก็ตาม แน่นอนที่สุดเลยครับ รถนี้ใครก็รู้ว่าเป็นรถยุโรปเพราะเป็นรถเบนซ์ อายุ63 ปี อะไรอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องสั่งมาจากต่างประเทศ เพราะมันเป็นรถต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดูเสมือนหนึ่งว่าการสั่งอะไรมาจากต่างประเทศ ของอู่ที่ผู้บริจาคนั้น เขาได้ไปซื้อ แล้วให้อู่นั้นทำให้รถใช้ได้ เพราะว่าจะเอาของที่ใช้ไม่ได้มาบริจาคให้กับวัด ก็มีความรู้สึกเนี่ยนะครับ ที่ไม่ดีสำหรับคนที่บริจาค และเนี่ยนะครับเมื่อวัดได้รับบริจาคแล้ว ก็แสดงเจตนาว่าไม่ต้องการที่จะนำไปใช้เพื่อการเดินทาง แต่ต้องการจะแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ อธิบายที่มาสับเสร็จว่ารถที่มีปัญหาหนึ่งคันนั้นคือหลังคาที่มุงผ้าใบเนี่ย3 คันเนี่ยนะครับ จากวัด ที่ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่1 คัน และรองเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ1 คัน ที่ท่านถึงแก่มรณภาพ และก็ตกทอดเนี่ยนะครับถ้าไม่เขียนพินัยกรรม ก็ตกเป็นศาสนสมบัติ มีที่มาที่ไปอธิบายความได้อย่างสับเสร็จ มันไม่ใช่เนี่ยนะครับ การนำรถเถื่อน มาใช้และถูกจับได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับการอธิบายดูเสมือนหนึ่งมีความมั่นใจนะครับรู้ขนาดเลขรถอะไรเพราะอู่อยู่นครปฐม วัดอ้อน้อยนครปฐม หม่อมหลวงปนัดดาดิษกุลอดีตผู้ว่านครปฐม ผมเองเนี่ยนะครับความที่ไม่เคยไปวัดปากน้ำ ก็มองเห็นสภาพเนี่ยนะครับว่าสังคมไทยมันเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ การที่วัดปากน้ำเนี่ยนะครับมีประชาชนบริจาคสิ่งของมากมาย และไม่นำไปใช้เพื่อประโยชน์แห่งตน ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ และก็แสดงเจตนาอย่างชัดเจน รถอายุ 63 ปีเนี่ย ดูเสมือนหนึ่งว่าคนไปใช้เนี่ยนะครับ ข่าวคราวอธิบายว่าเป็นการนำรถใหม่เข้ามาอย่างไรอย่างนั้น บัดโธ ก็เป็นรถโบราณทั่วไปแหละครับ ผู้ลากมากดีหลายคนก็สะสมรถโบราณมากมาย แต่กรณีวัดปากน้ำเนี่ย3 คัน จากเชียงใหม่1 คัน และเนี่ยนะครับอดีตรองเจ้าวาด1 คัน และก็ ญาติโยมบริจาคให้1 คันเนี่ยนะครับที่เป็นปัญหานั่น และก็มีการตั้งคำถามว่า อะไรสั่งจากเมืองนอกหรือเปล่า ใครก็ต้องรู้ว่าอะไรรถเนี่ยนะครับใครมันจะทำได้ในประเทศไทย ถามไม่คิด แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสื่อสาร ไอ้ประเภทเนี่ยนะครับร่วมด้วย ช่วยล้มเนี่ย ก็ประโคมข่าวผิดแน่ผิดแน่ผิดแน่ วิญญูชนลองดูสิครับ ที่เนี่ยนะครับ พระเถราเถระก็อธิบายความมาอย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่รถหรูแต่มันเป็นรถโบราณ ที่คนเขาบริจาค และเนี่ยนะครับสมเด็จวัดปากน้ำท่านไม่ประสงค์จะใช้ ก็แสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ เหมือนกับบริจาคเกวียน บริจาครถม้า ก็ไม่ได้ใช้ก็ไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์ ถ้าบริจาคเนี่ยนะครับรถโบราณ63 ปีผิดบริจาคเกวียนก็ผิด เกวียนหรูควายหรู บ้านเมืองอะไรมันจะมากขนาดนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับ นายไพบูลย์นิติตะวัน หนึ่งในแก๊งสามพอเนี่ย ได้ไปยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอให้พิจารณาวินิจฉัยออกกฎหมายมาตรา 7 ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2505 เพิ่มเติมพุทธศักราช 2535 หมวดสมเด็จพระสังฆราชว่าด้วยหน่วยงานใดมีอำนาจเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช โดยนายสงัดปัทวี รองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจ การแผ่นดินเป็นผู้รับเรื่อง นายไพบูลย์อ้างว่าการจัดประชุมลับในวันที่ 5 มกราที่ผ่านมา และรับรองมติในวันที่ 11 มกราต่อมา สำนักพระพุทธศาสนาได้นำเรื่องเสนอต่อนายกรัฐมนตรี และเรื่องนี้ยังอยู่ที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนั้น ตนมีความเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวน่าขัดต่อบทบัญญัติมาตรา 7 ซึ่งระบุชัดเจนให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอชื่อให้มหาเถรสมาคมโดยความ เห็นชอบ ของมหาเถรสมาคม อธิบายอีกครั้งครับนายไพบูลย์ระบุว่ามาตรา 7 ให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอชื่อ ให้มหาเถรสมาคมเห็นชอบ โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม ให้เสนอนามของสมเด็จพระราชาคณะอาวุโส ทางสมณศักดิ์สูงสุด ซึ่งหมายความอย่างชัดเจนว่ามหาเถรสมาคมเป็นผู้ต้องให้ความเห็นชอบ โดยจะต้องมีผู้มาเสนอเรื่องเข้ามา จะยกเรื่องขึ้นมาเห็นชอบเองไม่ได้ ซึ่งในที่นี้ชัดเจนว่าต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ริเริ่มเสนอนาม ให้มหาเถรสมาคมเห็นชอบ และก็อธิบายว่าการยกประเพณีขึ้นมาอ้างไม่ได้ต้องทำตามกฎหมาย ซึ่งหากการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย ผลของมติมหาเถรสมาคมในวันที่ 5 เป็นโมฆะ ถ้าจะให้ดำเนินการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชก็ต้องเริ่มต้นในขั้นตอนใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ริเริ่ม มาตรา 7เนี่ยครับผมจะอ่านให้ฟังอีกครั้งนายไพบูลย์นิติตะวัน พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 2535 หมวด 1 สมเด็จพระสังฆราช มาตรา 7 พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนา สมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง ในกรณีที่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลง ให้นายกรัฐมนตรี โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม เสนอนามสมเด็จพระราชาคณะ ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ ขึ้นทูลเกล้า เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช ในกรณี ที่สมเด็จพระราชาคณะ ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม เสนอนามสมเด็จพระราชาคณะรูปอื่นที่มีอาวุโสโดยสมณศักดิ์ รองลงมาตามลำดับ และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ขึ้นทูลเกล้า เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช คนที่เขาอ่านกฎหมายเนี่ย ถ้าไม่โง่ดักดานสมองขี้เลื่อย ต่างก็เข้าใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับว่า มาตรา 7เนี่ยนะครับในกรณีที่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบ ของมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นทูลเกล้า เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช แปลความอย่างชัดเจน เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะ รัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะเป็นคนไปแต่งตั้ง พระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง เป็นสังฆราชไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2505 แก้ไข 2535 นั้น ได้วางตัวบทกฎหมายโดยรายละเอียดและมีความชัดเจน แปลความว่ามหาเถรสมาคม ต้องมีมติเลือก และนี่นะครับการเลือกจะเลือกเป็นอย่างอื่นไม่ได้ จะต้องเลือกเนี่ยนะครับสมเด็จพระราชาคณะ ที่มีความอาวุโสโดยสมณศักดิ์ ยกเว้นว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทรงอาพาธอย่างนี้เป็นต้น ก็จะต้องเสนอลำดับถัดไป มีที่ไหนล่ะครับ จะให้คนปกติ มนุษย์นี่นะครับเดินดินเต็มไปด้วยกิเลสหนาเนี่ย จะไปตั้งเนี่ยนะครับเลือกสมเด็จพระสังฆราช เพราะฉะนั้นเนี่ยครับรัฐบาลปกติ ที่ไม่มีพระอาจารย์ชื่อพุทธอิสระนี่ไม่มีใครคิดบ้าแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ที่ไปยื่นถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อวานนี้ ผู้ตรวจการแผ่นดินอย่าได้ดึงเรื่องนี้เอาไว้ ถ้าตีความเหมือนมาตรา 68 อีกเนี่ยนะครับตอนรัฐธรรมนูญปี 50 ของศาลรัฐธรรมนูญ แผ่นดินนี้เนี่ยนะครับเชื่อผมเถอะ ผมไม่รู้บอกว่าจะลุกเป็นอะไร แต่ความร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยนะครับ